Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวนะครับกับวิธีการสังเกตนะครับว่าแอปกู้เงินอันไหนจริงอันไหนหลอกลวงนะครับวันนี้เราจะอธิบายให้ฟังนะครับก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพนะครับที่มาในรูปแบบของ อ่าเทคนิคนะครับเทคโนโลยีต่างๆด้วยนะครับว่าจะเป็นแอปพลิเคชันกู้เงินนะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีสังเกตกันนะครับ ปัจจุบันนะครับความสะดวกสบายในการใช้เทคโนโลยีก็เป็นช่องทางให้กับ พวกโจรหรือมิจฉาชีพนะครับ ใช้ในการหลอกลวงนะครับ ให้กู้เงินในหลากหลายรูปแบบนะครับ รวมทั้งแอปธนาคารนะครับโดยมักจะส่งข้อความเชิญชวนหรือประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทาง เอส เอ็ม เอส ไลน์ Facebook เว็บไซต์หรือโทรศัพท์นะครับส่วนมากท่านผู้ชมผมสังเกตหลายๆ ครั้งนะครับว่า บางทีไปเจอใน Facebook อ่าเราก็อ้างว่าเป็นธนาคาร อ่ากรุงศรีบ้างกรุงไทยบ้างนะครับ อ่าบางคนก็มีคนเข้ามามาให้ความสนใจว่าสนใจค่ะสนใจครับอ่าแต่ให้คุยหลังไมค์เพราะอะไรนะครับ อันนี้เราก็ อ่าบางคนอาจจะเจอเคยเจอมาแล้ว สนใจอ่าตอบแชทในแชทนะอะไรประมาณนี้อันนี้ก็อย่าเพิ่งหลงกลนะครับ ทางที่ดีติดต่อทางธนาคารจะดีที่สุดอันนั้นสำหรับธนาคารนะครับ โดยข้อความเชิญชวนว่ากู้เงินได้เร็วดอกเบี้ยต่ำใช้เอกสารน้อยนะครับไม่ต้องมีหลักประกันติดแบ็คลิสต์ก็กู้ได้หากเหยื่อหลงเชื่อก็จะให้สมัครผ่านแอปกู้เงินนะครับ เพื่อหลอกเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลเช่น หมายเลขบัตรประชาชน เลขบัญชีธนาคารบางกรณีมีการหว่านล้อมหลอกลวงให้เรานะครับ โอนเงินค่าธรรมเนียมไปอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมค่ามัดจำต่างๆหรือเงินค้ำประกันให้ก่อนนะครับ จึงจะได้เงินกู้ตามจำนวนที่ต้องการอันนี้อย่าหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าจะแบงก์ไหนๆจะไม่มีการโอนเงินก่อนแล้วก็หักค่าธรรมเนียมก่อนนะครับ อ่า แล้วจึงจะได้เงินนะครับให้โอนเงินค้ำประกันก่อนถึงจะได้เงินกู้ตามจำนวนที่ต้องการดังนั้นหากพบพฤติกรรมคล้ายๆกับที่กล่าวมานะครับ ห้ามหลงกลแล้วก็หลงเชื่อนะครับ อ่าทีนี้มาดูวิธีการสังเกตนะครับ หนึ่งเลยต้องดูว่าแอปกู้เงินนั้นมีค่าธรรมเนียมการดำเนินการเอกสารหรืออากรสแตมป์เพิ่มหรือไม่แอปกู้เงินที่น่าเชื่อถือส่วนใหญ่ละเว้นค่าธรรมเนียมนะครับ สองนะครับแอปกู้เงินที่น่าเชื่อถือยึดอัตราดอกเบี้ยสูงสุด สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือ ไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ถ้าเกินจากนี้นะครับ ท่านผู้ชมต้องระวังตัวไว้เลยนะครับจะเป็นแอปหลอกลวงนะครับ แล้วก็สามนะครับ แอปกู้เงินที่น่าเชื่อถือเมื่อขอเอกสารการเดินบัญชี แค่ statement มีชื่อสกุลและเลขบัญชีเท่านั้นนะครับ หากขอเกินกว่านั้นต้องถามเจ้าหน้าที่แล้วว่าเอาไปใช้ทำอะไรนะครับ นะครับผมสี่แอปเงินกู้ที่น่าเชื่อถือนะครับเมื่อขอสำเนาบัตรประชาชนจะขอให้ผู้กู้ลงชื่อด้วยลายเซ็นนะครับหรือการสแกนลายนิ้วมือเท่านั้นนะครับ ไม่มีการขอเอกสารให้เซ็นสำรองเผื่อนะครับห้าแอปกู้ที่เสี่ยงที่เสี่ยงจะเป็นแอปผิดกฎหมายหรือมิจฉาชีพจะส่ง เอส เอ็ม เอส หรือ ไลน์ มาให้คลิกลิงก์หรือโทรชวนสมัครโดยตรงนะครับ แล้วก็แอปกู้ที่เสี่ยงจะเป็นแอปผิดกฎหมายหรือมิจฉาชีพจะใช้คำโฆษณาสวยหรูนะครับเกินความเป็นจริงท่านผู้ชมจะสังเกตจะเห็นในหลายช่องทางไม่ว่าจะเฟซ อาส่วนมากมาทางเฟซเยอะนะครับแล้วก็ไลน์ก็มีทางเฟซก็ถ้าใครสนใจสินเชื่อมันก็เหมือนมีการยิง ad นะก็จะขึ้นมาขึ้นมานะครับ อ่ากู้ได้ทุกอาชีพไม่ไม่เช็คเครดิตบูโรไม่ติดแบ็คลิสต์จากธนาคารกรุงไทยจากธนาคารกรุงศรีธนาคารไทยพาณิชย์อะไรประมาณนี้ แล้วก็บางคนมาคอมเมนต์เออสนใจสนใจ แต่เข้าไปแชทหลังไมค์นะครับระวังโดนนะครับ ระวังโดนหลอกลวงนะครับเรื่องเอกสารสำคัญนะครับท่านผู้ชมต้องระวังตัวไว้ให้ดีนะครับ หรือถ้ามีข้อสอบถามโทรไปหาธนาคารโดยตรงเลยนะครับว่ามีสินเชื่อตัวนี้ไหมนะครับ ว่ามีเงินกู้ แคมเปญนี้หรือเปล่านะครับโทรหาแบงก์ก่อนนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับให้ไปศึกษากันก่อนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ